นี่เกี่ยวข้าวนาปีข้าวก็ล้มนะ เกี่ยวข้างบ้านเนี่ย อื้อหือ ฝุ่น ฝุ่น เป็นไรกะ เกี่ยวแบบไหนเนี่ย ข้าวล้มขนาดเนี้ย มันร้อนแล้วมั้ยเร็ว เดินจับหนูไป จับหนู มีหนูไหม เกี่ยวเสร็จก็ต้องมาตากอีกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มันบ่ทันแห้ง ข้าวก็ล้ม น้ำเต็มอะยะ หมดนะ เรื่องไหนล่ะ น่ะ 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 เห็นอะไรวะน่ะ สองทหารเสือเจอหนูเปล่า เจอหนู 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 เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาปี ข้าวนาปี บุกป่าบุกโพนไปแล้ววะน่ะ โอ้ ลุยคักก่อน ไร่เท่าไหร่ล่ะ 700 บ่ ไร่อะไร 700 เกี่ยวตรงล้มนี่แหละ นั่นน่ะ เห็นไหม ล้ม เกี่ยวเสร็จก็ต้องไปตาก ไม่รู้ไปตากไหน โอ้ เกี่ยวยากแล้ว ข้าวล้มเนาะ จะมันล้มน่ะ ปับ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  มันปั่น ครับ โอ้ยเนาะ ข้าวมันล้ม โอเคครับ สวัสดีครับ รับสมัครลูกสะใภ้สอง หนึ่งตำแหน่ง มาซอยตากข้าวนะครับ นะ ตากข้าว ตากข้าว เกี่ยวแล้วก็ต้องมาตาก แล้วมันยากอีก โอ้ ส่ำสิได้กินชีวิตชาวนา เบิ่งกันทุกคนเอ้ย เนี่ย พู้น ตากไปผ้าขะแยง พู้นคอกวัว อันนี้คุณแม่นั่งเคี้ยวหมาก เบิ่งผู้จัดการใหญ่ พู้น เบิ่งเอาครับทุกคน ชีวิตชาวนา ส่ำสิได้กินข้าวแต่ละเม็ด โลจักบาทละ โล 7 บาทบ่ โล 12 บาท โอ้ย 12 บาท ต้องเบิ่งข้าวพร้อมเด้ ข้าวงามบ่งาม เบิ่งเกรดเบิ่งหยังอีกอะ ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย ไผบ่เฮ็ดนาบ่ฮู้แล้ว สนุกแต่คนซื้อกินสบาย พู้น เกี่ยวอีกท่งหนึ่งพู้น รถเกี่ยวก็มีพู้นน่ะ เกี่ยวก็มาเทมาตากอยู่เนี่ย อุ้มมาตากอยู่เนี่ย เสียงรถเกี่ยวพู้นน่ะ ไร่นี้ตัวไหม เกี่ยวไร่เท่าไหร่ ไร่ 600 พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ 600 ถึง 700 ล่ะ รถเกี่ยวนะ ฮะ บ่ ตากทำสิแห้ง ทำสิได้กิน ว่าสิกินข้าวใหม่ก็บ่ได้กินจ้อย ข้าวหอมมะลินะจ๊ะ ข้าวหอมมะลิศรีสะเกษ ผู้ใดอยากกินลูกไผ่มาเอาเด้อ ทักแชทมาหาเด้อ ลูกไผ่ หาลูกไผ่เฮ็ดชาวนาเป็นเด้อ เว้นรับมาแล้วมาชี้นิ้วสั่งบ่เอาเด้ นี่ ชีวิตลูกชาวนา ฮ้อนคักทุกคนเลย แดดเปรี้ยงๆ เลย ลุยเอง มาจ๊ะเอ๋พอดีเลย ก็มีเทคนิคการอันนั้นเด้ เกินอะพลิกข้าวมันแห้งนะ เกินกลับข้างบ่ นะ เอาละครับ เดี๋ยว เหลืออีกอยู่เนี่ย นี่ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยพี่น้อง